สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนพ้อกับยายทองอีกแล้วเข้าครัวอีกแล้วพี่น้องมึง เข้าครัวอีกแล้วหมากับพ่อหมาพุ่น เอ้ยจักสิแลนเขามาหยัง หมาหน่อยตัวนี้ มาติล่ะ ทอดปลาค่ะพี่น้อง ปลาแม่ไข่พี่น้อง ปลานี่เขาเอิ่นปลากุมพี่น้องนี่ เฮ็ดส้มปลา คั่น เฮ็ดอัน ปลาส้มเนาะพี่น้องแซ่บติได้นี่นี่มีแต่ไข่เลยพี่น้อง ไข่ปลา หม้อเดือดละ กระทะเดือดแล้วก็ทอดจ้ะพี่น้อง ทอดปลา มีแต่ไข่ไข่พี่น้องปลานานี่มันไข่พี่น้องปลากุม เขาเอิ้นปลากุม ก้างก็บ่ไข่หลายเลยพี่น้อง เฮ็ด เฮ็ดส้มปลาส้มแซ่บแซ่บแต่ปลานี่ คันมันบ่ไข่ ทำทำปลาส้มแซ่บพี่น้องปลาแนวนี้ มันบ่ไข่ก้างมันอ่อน คันทอดก็ มีแต่ไข่ นี่ยายทองเอามาทอดมันไข่ ไข่เต็มท้องเลยพี่น้อง ไม่มีบ่มีเมนูหยัง มีแต่ทอดปลาละพี่น้อง เนี่ย ไข่มัน ไข่เต็มท้องเลยพี่น้องมึง ทอดปลานี่ยายทองบ่เอา อันนั้นคันแบะออกกะคือหมายถึงว่าไข่มัน ก็จะออกหมดนะพี่น้อง ไปแต่อันเฮ็ดเฮ็ดอันนั้น ปลาส้มน่ะแซ่บพี่น้องเฮ็ดส้มปลาน่ะแซ่บ เนี่ยปลาแนวนี้เนื้อมันเนื้อมันอ่อน ก้างมันก็บ่หลาย ก้างมันอ่อนนำ ทอดก็ ไข่มันก็ เต็มท้อง เบิ่งหมาน้อยยายทอง ไปไสก็แล่นนำก้น กินกินกินเก่งแฮง นี่ตัวตัวตัวนี้กินเก่งเก่ง พู้นตัวพู้นได้กินอิ่มแล้วก็ไปนอนพู้นเด้พี่น้องไปนอน อิ่มแล้วก็ไปนอน แล่นนำก้น ว่าแต่หิว มันก็สุกแล้วพี่น้องสุกแล้ว กินกับข้าวเหนียวพี่น้องแซ่บ กรอบหลายมันก็ มุนเนาะพี่น้อง มันต้องทอดแบบ ปลาแนวนี้ก็ทอด กรอบแห้งหลายก็บ่มันบ่อันนั้น บ่หวานเนื้อบ่หวาน ทอดพอสุกอ่ะพี่น้อง เสร็จแล้วพี่น้อง มันก็เหลืออีก ทอดอีก ยังร้อนอยู่พี่น้อง ปลาแนวนี้มัน ไข่คันได้หลายๆมาจั่งซี้ก็เฮ็ด ปลาส้มพี่น้อง มันจั่งแซ่บ คันมันบ่ไข่เด้พี่น้อง เอาเฮ็ดปลาเฮ็ดส้มปลานั่น ยายทองเคยเฮ็ดเทื่อหนึ่งโอ้ยแซ่บเนื้อแดงจุ่มคุ้มเอามา เอามาหมกก็ได้ เฮ็ดไว้กินโดนโดนก็ได้เวลานั้นน่ะ เฮ็ดส้มปลา นี่ทอด ทอดปลาเนี่ยนี่นะ ถ้าเราทอดกรอบ ก็กินได้ทั้งก้าง ทอดกรอบๆ คันเราบ่ทอดกรอบ มันก็เวลาเราอั่นแกะเนื้อปลาจั่งซี้ก้างมันก็ยังก็ก็บ่ออกติดมานำ ก้างมันจะอ่อนพี่น้อง เนี่ย ก้างมันจะอ่อน มันมันบ่มีก้างหลายพี่น้องก้างมันจะนิ่ม อืม ก้างมันบ่แข็งพี่น้อง กินกับข้าวเหนียว กับแจ่วตำแจ่ว แซ่บๆเนาะพี่น้อง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนได้พี่น้องพี่มื้อ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนตื่นเช้ามา มันมันพี่น้อง สุกแล้วพี่น้อง อืม ปลาแนวนี้มันสุกง่ายพี่น้อง ได้ซ้ำประมาณนี้แหละพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย